เมื่อคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการยอมรับจากสังคมจากพ่อแม่จากพี่น้องจากคนรักของคุณ ยิ่งคุณอยากได้การยอมรับนะคะมากเท่าไหร่นั่นแปลว่าข้างในของคุณขาดแคลนค่ะและจะทำให้คุณทุกข์และสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่หวายได้เรียนรู้และเข้าใจว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่เราอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างให้ใครเห็นเราก็อยากให้เขายอมรับเราเราก็อยากให้เขาเห็นคุณค่าเราค่ะว่าเรามีคุณค่าจงมายอมรับเราหน่อย นะคะเห็นคุณค่าฉันหน่อยและนี่ค่ะมันทำให้เรา เกิดความทุกข์ข้างในหัวใจมากๆแล้ววันหนึ่งค่ะที่หวายได้รู้ในเรื่องนี้ก็คือปล่อยวางทั้งหมดค่ะเมื่อเราปล่อยวางแม้กระทั่งการยอมรับ ไม่ได้สนใจว่าใครจะมายอมรับฉันเห็นคุณค่าฉันไหมแต่สิ่งที่สำคัญคือกลับมายอมรับตัวเองก่อนค่ะเมื่อไรที่เรากลับมายอมรับตัวเองแปลว่าเรากลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองนี่คือความพาราดอกของพลังงานของโลกใบนี้ ยิ่งคุณไม่อยากได้มันจะส่งมาให้กับคุณซึ่งวันที่หวายกลับมายอมรับตัวเองเห็นคุณค่ารักและเห็นคุณค่าในตัวเองเลิกแสวงหาให้ใครมายอมรับอีกเลยนะคะเมื่อคุณทำแบบนี้ทุกคนเชื่อไหมคะความพาราดอกที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่อยากให้ใครมายอมรับเพราะคุณเต็มข้างในและเมื่อคุณเต็มข้างในคุณไม่อยากให้ใครมายอมรับคนข้างนอกทั้งหมดเขาจะยอมรับคุณเองค่ะเขาจะเห็นคุณค่าในคุณเองค่ะและนี่คือกฎของพลังงานนะคะ ไม่อยากได้เขาจะส่งมาให้กับคุณค่ะดังนั้นเลิกวิ่งไล่ล่าหาทั้งหมดแม้กระทั่งการยอมรับนะคะทุกคนและเมื่อคุณหยุดที่จะวิ่งไล่ล่าหาทุกอย่างสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดค่ะจักรวาลและพลังงานเขาจะส่งทุกอย่างมาให้กับคุณนั่นเองค่ะนี่คือโอ้ยความลับของจักรวาลนะคะที่อยากจะมาบอกพวกเราในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นแค่เนี่ยค่ะกลับมาเยียวยาตัวเองกลับมานิ่งๆกลับมาอยู่กับตัวเอง เยียวยาเติมเต็มภายในตัวเองก่อนแล้วเมื่อคุณเต็มภายในนะคะคุณจะไม่ต้องออกไปแสวงหาความรักการที่ใครจะมาเห็นคุณค่าอีกเลยเพราะคุณเห็นคุณค่าในตัวเองเพราะคุณยอมรับในตัวเองค่ะดังนั้นนี่คือช่วงเวลาหนึ่งที่หวายกลับมา เยียวยาตัวเองกลับมานิ่งอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่กับธรรมชาติค่ะเติมตัวเองภายในก่อนค่ะให้ตัวเองเต็มก่อนให้ตัวเองเต็มพร้อมก่อนนะคะนี่แอบเอามาให้ทุกคนดูว่ามาอยู่กับธรรมชาตินี่แน่สวยไหม เนี่ยทุกคนเนี่ยมันมีกวางอยู่นะเอาข้างนี้ข้างนี้ ตอนนี้ไหวอยู่เขาใหญ่นะคะมาอยู่กับธรรมชาติฝั่งนู้นนี่เห็นไหม กวาง นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเนี่ยเห็นกวางไหมเห็นกวางไหม นะคะ นี่ สวยงามนะคะ เติมตัวเองให้เต็มแล้วเมื่อคุณเต็มจริงๆ โอ้ คุณจะหยุดวิ่งไล่ล่าหาทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างจริงๆ แล้วเมื่อคุณหยุดวิ่งไล่โอ้ทุกอย่างเข้ามาหาคุณค่ะ เพราะฉะนั้นมาทุกคนค่ะรักตัวเองเยียวยาตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเอง เติมตัวเองให้เต็มเท่านั้นค่ะ ฉายแสงฉันมีแสงหายใจเข้า หายใจออกฉันก็เปล่งแสงโอ้สบายสบายนะคะอ่ะเอาธรรมชาติเอาน้ำตกบนเขาใหญ่ค่ะ นี่คือจุดกางเต็นท์มาฝากพวกเราทุกคนนี่เขากำลังกางเต็นท์กันด้วยนะคะอ่ะถ้าใครว่างมาเขาใหญ่ก็มาฟังเสียงธรรมชาตินะคะ อยู่กับกวางอยู่กับนกโอ้สุดยอดทรงพลังสุดๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้เอาวิวสวยๆมาฝากอีกรอบนึงค่ะ บ๊ายบาย